พรรคเพื่อไทยนำทีมหารือผู้ประกอบการแปดสายการบินทอทขานรับวีซ่าฟรี กระตุ้นการท่องเที่ยวจ่อซื้อเครื่องบินเพิ่มรับนักท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นจากกรณีนายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้มีการลงพื้นที่หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยโดยเริ่มจากการไปยังจอพังงาเพื่อรับฟังความเห็นข้อเสนอแนะเพื่อพูดคุยกับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวมีแนวการปรับรูปแบบการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำทีมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยประชุมที่พรรคเพื่อไทยร่วมกับผู้ประกอบการสายการบินของไทยแปดสายการบินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมหกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งจะประกอบด้วยการบินไทย บางกอกแอร์เวย์ ไทยแอร์เอเชีย ไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ นกแอร์ไทยสมาย ไทยไลออนแอร์ ไทยเวียดเจ็ต รวมถึงหารือกับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน หรือทอท และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย กพท เกี่ยวกับสถานการณ์คมนาคมทางอากาศที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูการท่องเที่ยว ไฮซีซั่น ปลายปีนี้ ปัญหาที่ผู้ประกอบการสะท้อนนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทย หนึ่ง การเพิ่มจำนวนเที่ยวบินให้ทันกับฤดูการท่องเที่ยว อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง การเพิ่มศักยภาพเครื่องบินให้ทันกับการปรับเที่ยวบินที่จะเพิ่มขึ้น สาม การเพิ่มโอกาสผลักดันนักท่องเที่ยวในตลาดขนาดใหญ่ เช่นจีน อินเดียให้มากขึ้น สี่ การเพิ่มจำนวนเครื่องบินให้มีความเหมาะสมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล ดินเนอร์ฉ่ำ เศรษฐาเจ้าสัวเจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่ในประเทศ อุ๊งอิ๊งแพทองธารเตรียมแถลงอาการทักษิณทนายเผยยังน่าเป็นห่วง บิ๊กน้อยยื่นใบลาออกพปชรอ้าง ไม่อยากขวางหูขวางตาใคร นายเศรษฐากล่าวว่าขอขอบคุณทอทที่ร่วมมือส่งเสริมการทำงานกับรัฐบาลเพื่อไทย ในการเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นซึ่งส่งเสริมรายได้เข้าประเทศและกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น ทั้งการบริหารจัดการในสนามบิน การเพิ่มเที่ยวบินและการเพิ่มหรือขยายรันเวย์ ข้อเสนอของสายการบินเป็นความร่วมมือที่ดีในการร่วมกันส่งเสริมและสร้างรายได้เข้าประเทศ เป็นเรื่องดีที่ทุกสายการบินตอบรับนโยบายฟรีวีซ่าในประเทศที่มีศักยภาพ เช่นจีน ซึ่งคาดว่าทุกสายการบินต้องการขยายจำนวนเที่ยวบินรับนักท่องเที่ยวตอบรับนโยบายทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้รัฐบาลเพื่อไทยมีแผนจะไปโปรโมทการท่องเที่ยวไทยในต่างประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเที่ยวบินที่มีความพร้อมซึ่งแต่ละสายการบินมีสัญญาณที่ดีว่าหากรัฐบาลสามารถเพิ่มความต้องการนักเที่ยวเที่ยวไทยได้สายการบินจะแข่งขันกันโปรโมทการท่องเที่ยวร่วมกัน ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงตั๋วโดยสารในราคาเหมาะสม สำหรับหน่วยงานและสายการบินที่มาร่วมหารือ ได้แก่ หนึ่ง ดอกเตอร์กิรติกิจมานะวัดผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน สอง นายสุทธิพงษ์คงภูผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย สาม นายชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน สี่ นายวรเนติล่าพระบางประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยเวียดเจ็ต ห้า นายสันติสุขคล่องชัยยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย หก นายทัศพลแบลเวล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็ก เจ็ด นายชัยยงรัตนาไพศาลสุข รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ไทยสมายแอร์เวย์จำกัด แปด นายพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัด มหาชน เก้า นายอัศวินยังกีรติวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยไลออนแอร์ สิบ นายวุฒิภูมิจุลางกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สายการบินนกแอร์จำกัด มหาชน